ในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราด ได้รับจัดสรรงบประมาณในการจัดทำโครงการให้ความรู้เรื่องสหกรณ์แก่นักเรียน และครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน ตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และในดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โดยให้ความรู้เรื่องสหกรณ์ ได้แก่ ประวัติการกำเนิดสหกรณ์ หลักการ อุดมการณ์ และวิธีการสหกรณ์ รวมถึงกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน โครงสร้างสหกรณ์ การจดบันทึกต่างๆ โดยมีการฝึกปฏิบัติ และการทดสอบความรู้ เพื่อเป็นการประเมินผลการเรียนรู้ รวมทั้งมีการนำเสนอตัวอย่างของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เพื่อให้นักเรียนและครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์ มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในกิจกรรมสหกรณ์ของโรงเรียน ซึ่งกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนร่วมกันจัดตั้งขึ้น โดยมีนักเรียนเป็นสมาชิก และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการสหกรณ์ โดยกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจะมีคุณครูเป็นผู้ให้คำปรึกษา และเป็นผู้ให้คำแนะนำในการดำเนินงานของสหกรณ์ ซึ่งจะเป็นการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนอยู่บนพื้นฐานของหลักการ อุดมการณ์ และวิธีการสหกรณ์
ของไทยทุกดวง